สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซีรีส์เรื่อง True Beauty หรือความลับของนางฟ้าในตอนที่ หก กันนะคะ หลังจากที่ซูโฮอาการดีขึ้น ก็มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ดังขึ้น ทุกคนต่างพากันวิ่งหนี พร้อมกับซูโฮที่พาจูกยองหนี และช่วยกันไม่ให้คนอื่นมาชนจูกยอง แล้วก็แยกย้ายกันกลับ เมื่อซูโฮถึงบ้านก็เจอเข้ากับอีซูฮยอนพ่อของเขาพอดี บรรยากาศก็ตึงเครียดสุดๆไปเลยค่ะ จูฮยอนบอกว่าคุณครูได้โทรมาแจ้งว่าพรุ่งนี้มีงานประชุมผู้ปกครอง ซูโฮก็พยายามบอกปัดไม่ให้เขาไปที่โรงเรียน เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองเป็นลูกของอีจูฮยอน ซึ่งพ่อของเขาก็ไม่ได้ฟังซูโฮเลยสักนิด พ่อลูกคู่นี้ดูท่าทางแล้วจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เลยค่ะ ในส่วนของซอจุนนั้น กลับถึงบ้านแล้วก็เจอกับโกอุนกำลังนั่งกินมาม่าอย่างเอร็ดอร่อย และเขาก็ได้เข้าไปแจมด้วย น้องของเขาก็ได้เล่าคุณงามความดีของจูกยองให้ฟังว่า ตอนเธอถูกพวกที่อิจฉากลั่นแกล้งเธอ จูกยองได้เข้ามาช่วย เป็นนางฟ้ามาโปรดเลยนะคะ ทำให้ซอจุนประหลาดใจไม่น้อยกับความใจกล้าของจูกยอง และเริ่มสนใจจูกยองมากขึ้นจริงๆแล้ว เช้าวันถัดมาถึงวันประชุมผู้ปกครองแล้วค่ะ แม่ของจูกยองก็มาในโรงเรียนด้วยในวันนี้ พอเห็นใบเกรดเท่านั้นแหละ หัวร้อนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แม่ของอิมจูกยอง แม่ของจูกยองจ้องจะเอาเรื่องจูกยองอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ดันเจอจูฮยอนหรือพ่อของซูโฮเข้าก่อน ซึ่งพ่อของเขาเป็นนักแสดงในดวงใจของแม่จูกยอง ประหนึ่งพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ของเราเลยล่ะค่ะ ไม่รอช้า เธอจึงรีบเอาใบเกรดที่เกือบจะฉีกทิ้งนั้น ไปขอลายเซ็นเขาค่ะ การปรากฏตัวของจูฮยอนทำให้ทุกคนในโรงเรียนได้รู้ว่าซูโฮเป็นลูกของจูฮยอน ที่เป็นทั้งนักแสดงและ ซี อี โอ ของค่ายดัง ซึ่งแม่ของจูฮยองได้ลายเซ็นของเขาอย่างเดียว เหมือนยังไม่สาแก่ใจค่ะ จึงตามไปขอถ่ายรูปอีก ในตอนนั้นเอง จูฮยอนก็ได้เจอเข้ากับซอจุน ซึ่งเขาก็ได้มองพ่อของซูโฮตาขวางเลยล่ะค่ะ ภาพก็ย้อนไปตอนงานศพของจองเซยอน ที่พ่อของซูโฮเพิกเฉยกับการตายของจองเซยอน ในฐานะศิลปินในค่ายของตน และได้บอกกับซอจุนอย่างไร้เยื่อใยในวันนั้นว่า บริษัทจะไล่คนที่ดี แต่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมออกไป แล้วมันมีปัญหาอะไรหรือยังไง ซอจุนเลยแค้นฝังหุ่นเลยทีเดียวค่ะในตอนนั้น เมื่อจูคยองถึงบ้านก็เจอกับแม่ของเธอกำลังโกยเครื่องสำอางของเธอลงถุงเตรียมพร้อมจะไปทิ้ง เธอจึงรีบห้ามไว้ได้ทัน ของรักของห่วงของเธอเลยนะนั่น ในส่วนของคังซูจิน เพื่อนของจูกยองเองที่สอบได้ที่สองของห้อง ยังไม่วายโดนพ่อของเธอตบหน้าและก่นด่าอย่างรุนแรงว่า คิดว่าฉันลงทุนกับแกเพื่อเห็นคะแนนแบบนี้หรือไง ถ้าแค่ลูกชายครอบครัวต่ำๆแบบนั้น แกยังเอาชนะไม่ได้ แล้วแกจะเข้าคณะแพทย์มอันดับหนึ่งได้ยังไง สงสารเธอจับใจเลยค่ะ วันต่อมาโกอุนก็ได้เลี้ยงขนมเป็นการตอบแทนจูกยองค่ะ และได้ขอให้จูกยองช่วยแต่งหน้าให้ จูกยองจึงไปสอนเธอแต่งหน้าให้ที่บ้านของโกอุนค่ะ ในขณะนั้นเอง ซอจุนก็ได้เดินออกมาพร้อมกับกางเกงในตัวเดียว ไม่พอค่ะ เขายังเต้นและร้องเพลงอย่าง enjoy และทันทีเขาได้หันมาเจอจูกยองที่แต่งหน้าให้น้องของเขาอยู่ ทำเอาอายม้วนกันเลยทีเดียวค่ะ ฉากเนี้ยหาไม่ไหวจริงๆเลยนะคะเนี่ย พอซอจุนเห็นแบบนั้นก็อยากจะเอาหน้าแทรกแผ่นดินหนีเลยค่ะ อับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วล่ะเนี่ย ซอจุนรอจังหวะที่จูกยองกลับบ้านและตามออกมาส่งเธอ พร้อมกับขอบคุณจูกยองที่ช่วยน้องของเขา จูกยองคิดว่าเธอหูฝาดค่ะ เลยถามซ้ำสอง เขากลับบอกว่า ขอโทษนะ จูกยองเลยบอกว่า ขอโทษเหมือนกัน จริงๆแล้ว ฉันเห็นทั้งหมด ซอจุนก็งงค่ะ เห็นอะไร จูกยองก็บอกว่า เห็นกางเกงในนายไง แห่ แล้วเธอก็รีบวิ่งหนีเลยค่ะ คู่นี้น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย ในส่วนของซูโฮก็ตามมาหาจูกยองที่ร้านหนังสือการ์ตูนค่ะ แต่กลับเจอแม่ของจูกยองมาตามหาเธอที่นี่เหมือนกัน แม่ของจูกยองเห็นซูโฮจึงชวนไปทานข้าวที่บ้านอย่างเชื้อเชิญเลยล่ะค่ะ เพราะนี่ลูกของนักแสดงคนโปรดของเธอนี่นา จูกยองที่กลับบ้านมา เตรียมปลดตะขอกระโปรง ถอดถุงเท้า แทบเบรกหน้าทิ่มเลยค่ะ เมื่อหันมาเจอซูโฮที่ยืนอยู่ข้างหน้าแม่ของเธอ จูกยองถึงกับช็อกไปเลย เหตุการณ์การทานข้าวยามเย็นกลับไม่ราบรื่นอย่างที่เธอคิด เริ่มจากซูโฮที่ช่วยกางโต๊ะทานข้าว แต่ดันทำขาโต๊ะหักไปข้างหนึ่ง ซึ่งโต๊ะนั้นแม่ของจูกยองได้มาเป็นของขวัญตอนแต่งงานซะด้วย ไม่เพียงพอเท่านั้น เมื่อพี่สาวของจูกยองกลับมาบ้านด้วยอาการเมามาก และเดินสะดุดปลั๊กไฟอีก ไฟดับทั้งบ้านเลยค่ะทีนี้ จนทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายในความมืด พอจูกยองเปิดไฟฉายเท่านั้นแหละ พบกับทุกคนในบ้านที่สะดุดล้มทับกันเป็นกองเหมือนกับโดมิโนเลยทีเดียว แต่พี่สาวของเธอ คนก่อเหตุกลับกำลังทานข้าวบนโต๊ะคนเดียวอย่างเอร็ดอร่อย ทำให้นางเอกของเราอับอายมาก จนอยากจะหายไปจากโลกนี้เลยทีเดียว เช้าวันถัดมา พี่สาวของจูกยองก็เข้ามาปลุกเธอ พร้อมกับชวนเธอไปซาวน่าด้วยกัน จูกยองที่ได้ไปซาวน่าก็ลั้นลาอย่างมีความสุขมาก เธอได้โพสต์รูปของเธอลง ไอ จี ไปหนึ่งกลุ่ม หลังจากนั้นเอง เธอก็พบกับซอจุนและเพื่อนของเขาที่มานั่งซาวน่าในห้องเดียวกันกับเธอ เธอรีบหนีแทบไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เธอมาซาวน่าแบบหน้าสดเลย เธอกลัวว่าซอจุนจะจำหน้าได้ เลยต้องนอนหันหลังให้สองคนนั้นที่กำลังแข่งกัน อดทนกับความร้อนในห้องซาวน่าเดียวกันกับเธอ และสุดท้ายเธอก็รอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ ในระหว่างทางกลับบ้านนั่นเอง จูกยองได้แวะซื้อเบอร์เกอร์ และเจอเข้ากับโจทก์เก่า ซึ่งก็คือกลุ่มเพื่อนในโรงเรียนเก่าที่เคยบูลลี่เขาเรื่องหน้าตาของเธอนั่นเอง ครั้งนี้ไม่วายโดนกลั่นแกล้งอีกตามเคยค่ะ จูกยองจึงวิ่งหนีพวกนั้นมา แต่เธอดันทำกระเป๋าตังค์ตกไว้ซะนี่ ในนั้นมีบัตรนักเรียนของเขาอยู่ด้วย พระเอกของเราซูโฮที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ได้เข้ามาช่วยกระชากกระเป๋าตังค์ที่อยู่ในมือ โจทก์ของเธอเอาไว้ กลับไปคืนจูกยองค่ะ พระเอกในฝันของฉันกลับมาอีกแล้ว มาช่วยทุกครั้งเลยเพราะฮีโร่ของฉัน จูกยองก็ยังไม่หายเคืองจากคำพูดของซูโฮในวันนั้นค่ะ ที่เข้ามาช่วยเธอไว้ เพราะสงสารเธอใช่ไหม ซูโฮก็พยายามปลอบใจเธอค่ะ ว่าคนพวกนี้ใช่ไหม ที่รังแกเธอก่อนย้ายโรงเรียน ทันใดนั้นเอง ซอจุนกับเพื่อนก็เดินผ่านมาทางนั้นพอดี ซูโฮเลยดึงจูกยองเข้าไปหลบเข้ามุมตึก พร้อมกับเอาเสื้อโค้ทบังหน้าจูกยองไว้ ไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ เขาได้ดึงจูกยองเข้ามากอด และพูดว่า โอ้โอไม่เป็นไรนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ จูกยองของเราเจอแบบนี้เข้า หัวใจเต้นแรงอีกครั้งนี่เลยค่ะ ในขณะที่ซอจุนกับเพื่อนกำลังจะไปซื้อเบอร์เกอร์เช่นกัน เขาก็เจอกับแก๊งโจทก์เก่าของจูกยอง ที่มีอีซอนโฮ หรือคู่อริของซอจุน ทั้งสองก็มีปากเสียงกัน จนเกือบจะทะเลาะกัน ก่อนแยกย้ายก็ได้มีการท้าดวลท้าต่อยกันไว้ค่ะ วันต่อมาเมื่อจูกยองเจอซอจุน ยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียน เธอจึงร้องเพลงล้อเลียนการใส่กางเกงในตัวเดียวของเขาในวันนั้น ทำเอาซอจุนเกิดอาการหวั่นไหวกับจูกยองขึ้นมาจริงๆซะแล้ว นางเอกของเราเนี่ยก็น่ารักจริงๆเลยนะคะ ซอนโฮ หรือคู่อริของซอจุนนั้น ได้เห็นรูปที่ถูกถ่ายในวันที่ซอจุนแกล้งจีบจูกยองกลางห้องอาหารที่โรงเรียน จึงคิดว่าจูกยองเป็นแฟนของซอจุน เลยวางแผนจะเอาคืนซอจุนค่ะ ในส่วนของซอจุนที่พาแม่ของเขาไปหาหมอ และได้รู้ว่าซูโฮได้ช่วยขอให้หมอที่เก่งที่สุดมารักษาแม่ของเขา เมื่อซอจุนรู้เข้าแบบนั้น เขาจึงรีบมาหาซูโฮทันที และถามด้วยความโกรธว่ามาช่วยเขาไว้ทำไม ซูโฮก็ตอบกลับว่า เพราะนายเป็นเพื่อนฉันยังไงล่ะ ฉันก็เลยต้องทำแบบนั้น ในตอนนั้นเอง ซอจุนก็มีสายเข้าจากจูกยอง แต่คนในสายกลับเป็นซอนโฮที่จับตัวของจูกยองไป บอกให้ซอจุนรีบมาที่ร้านคาราโอเกะ ทั้งซอจุนและซูโฮจึงรีบมาที่ร้านคาราโอเกะทันที และแยกกันตามหาจูกยอง ส่วนจูกยองเองก็แอบเอาโทรศัพท์วิดีโอคอลหาเพื่อนๆ ที่เธอกำลังเดินทางไปหาก่อนหน้าที่จะถูกจับตัวมา พวกเพื่อนๆของจูกยองเห็นท่าไม่ดี จึงรีบมาช่วยเธอกันทั้งหมด ทั้งซอจุนซูโฮ และเพื่อนๆของจูกยอง เลยจัดการซอนโฮและพวก เล่นเอาคนพวกนั้นร่วงกันไปหมดเลยค่ะ นางเอกของเราเลยรอดปลอดภัยหายห่วงค่ะ
หลังจากชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะคะ